อะไรก็โหด
มันจะโดนกิน จริงป่ะ ถ้าผมจะเจอก็ลงที่สี่แล้ว
ผมอ่าหกปีครับ หกปีครับ
หกปี
ได้หกปีแล้ว
ครับในนามของนะครับ การจัดฝึกอบรมดำเนินการครั้งนี้ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีได้กล่าวเปิด
จันทรุเบกษานะคะท่านเป็นอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬานะคะนะคะท่านผู้อำนวยการท่านธีรวัฒน์ศิลปะอาชาเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริม กีฬามวยไทยกีฬามวยระดับหนึ่งก็ต้องเรียนว่าหลังจากที่ทาง กรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยได้มีการประกาศ กลายพันธุ์นะคะอันนี้คือวัตถุประสงค์มวยไทยต้องมีมาตรฐานนะคะประกอบกับนโยบายของรัฐบาลนะคะก็ให้การส่งเสริมนะคะในเรื่องของฝีมือแรงงานแล้วทำให้การมาทดสอบในครั้งนี้นะคะของกรมเนี่ยได้ได้ราบรื่นด้วยปกติถ้าเราประสานงานเอง
อาจารย์บอกด้วยอะไร
ตรวจลมปราณครับผม หากสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดิน ท่านี้ท่าสาวน้อยปะแป้งนะครับ ครับ แล้วก็ธรณีบีบมวยผม
ค้างไว้ค่ะ ยิ้มค้างไว้ค่ะ ค่ะหนึ่งสองสาม
ครับผมท่านอธิบดีครับวันนี้กิจกรรมโครงการนี้มีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ถึงมาถึงของการจัดงานในทุกวันครั้งนี้ครับ
ค่ะต้องเรียนว่าวันนี้ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะได้มีความร่วมมือกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้มาจัดโครงการนะคะส่งเสริมพัฒนาทักษะนะคะมาตรฐานของครูผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งนะคะซึ่ง ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ยได้มีการกำหนดนะคะมาตรฐานของครูผู้ฝึกสอนมวยไทยนะคะให้ ได้รับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะซึ่งซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ากีฬามวยไทยนะคะได้รับความนิยมนะคะจากในหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะทั้งในภูมิภาคเอเชียยุโรปนะคะและ อเมริกานะคะวันนี้เรามาทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ประเทศแคนาดานะคะเมืองคาลการีนะคะสำหรับ จุดมุ่งหมายของการมาทดสอบมาตรฐานเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยนะคะได้สามารถที่จะคงเอกลักษณ์นะคะในการเป็นมวยไทยให้กับ ผู้สนใจจากชาวต่างชาติที่สนใจที่จะมาเรียนมวยไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี มาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกไม่ว่าจะไปฝึกสอนมวยไทยที่ประเทศไหนนะคะมวยไทยต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดวันนี้การมาทดสอบมาตรฐานเนี่ยก็จะมีทั้ง ภาคของความรู้นะคะภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะก็เชื่อว่าก็เราเราก็จะมีผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ยในวันนี้นะคะหลายท่านด้วยกันเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ผ่านการทดสอบแล้วก็ได้ใบประกาศเพื่อที่จะทำให้การเป็นอาชีพผู้ฝึกสอนมวยไทยเนี่ยได้รับการเชื่อมั่นนะคะแล้วก็เป็นเป็นรักษาความเป็นมาตรฐานของมวยไทยได้ค่ะวันนี้ต้องต้องขอขอบพระคุณนะคะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ จัดงานวันนี้แล้วก็ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มามีส่วนร่วมนะคะในการมาทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ด้านสาขามวยไทยค่ะ
ถามคณะอนุกรรมการหน่อยนะครับซอฟต์มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ครับ
ในการเดินทางมา เอ่อดำเนินโครงการ ของรัฐบาลในครั้งนี้นะครับมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยที่เมืองเอ่อที่แคนาดาครั้งนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับในการตรวจเยี่ยมค่ายมวย
อืม ก็เป้าหมายของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาเนี่ยอันนึงเนี่ยเราต้องการขับเคลื่อนมวยไทยซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย ออกไปสู่ต่างประเทศให้ได้รับความนิยม แล้วให้เอาความนิยมนะกลับมาสู่ประเทศไทยในที่สุด ทีนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทริปอันหนึ่งที่จะตอบโจทย์อันนั้นนะครับแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่มีความนิยมมวยไทย เรียกว่าอันดับ ต้นๆนะครับที่แล้วก็เป็นตลาดใหม่ แล้วก็เป็น New Frontier สำหรับมวยไทยที่เราพยายามจะส่งเสริมครับ จริงๆในในทั่วโลกเนี่ยมวยไทยเนี่ย นิยมทั่วไปหมด แต่สิ่งที่เราเลือกที่เมืองนี้เนี่ยเนื่องว่าเมืองนี้เนี่ยถ้าดูอัตราการเติบโตยิมมวยไทยในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปี นั่นหมายความว่า demand เพิ่มขึ้นอย่างอย่าง อย่างทวีคูณ สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เขาต้องการคือ supply ด้านยิมมวยไทย ครูมวยไทย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะสามารถสนับสนุนเขาให้เกิดความนิยมมากขึ้นมากขึ้น สังเกตได้ว่าเนี่ยบุตรหลานตัวเล็กๆเนี่ย new generation ที่ที่มาที่ผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยส่งมาให้เรียนเนี่ยเนื่องจากว่าอะไรเขาอยากจะให้ลูกออกกำลังกายแน่นอน แล้วก็สิ่งที่มวยไทยตอบโจทย์เขาคือเรื่องการป้องกันตัวนะครับอ่าแล้วก็เรื่องความมีวินัยนะครับ ความเคารพ อ่า respect ต่อผู้อื่น ซึ่งเหล่านี้ มันผสมผสานอยู่ในมวยไทย และอีกอย่างนึงคือเรื่องวัฒนธรรมของไทยเราซึ่งเป็นเอกลักษณ์ สิ่งเหล่านี้ มันไม่มีกีฬาไหนที่จะตอบโจทย์เขาได้ เพราะเอิญมวยไทยเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่าง แล้วเราก็ส่งเสริมให้เกิดยิมมวยไทย ในที่นี่ขึ้นนะผมเชื่อว่าที่เนี่ยจะเป็นตลาดใหม่ ซึ่งน่าจับตามองสำหรับ มวยไทยในอนาคตนะแล้วก็เราอยากจะใช้โอกาสเนี้ยส่งเสริมให้มีการ ความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับก็สังเกตเห็นเนี่ย ไม่ว่า วัยเพศไหนวัยไหนต่างๆ เดี๋ยวผมเชื่อว่า ลองคุยกับทางผู้ปกครองดูว่าทำไมเขาสนใจที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนมวยไทยเพื่ออะไรเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยเราอยากจะทำให้ คนต่างชาติที่มีความมีความชื่นชอบในมวยไทยแล้วเนี่ยเขามีความ หลงรักวัฒนธรรมไทย ชอบในกีฬาไทย แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็รักประเทศไทย มันก็ตอบโจทย์กับที่ผมบอกเลยว่าเราพยายามจะสร้างความนิยมต่างประเทศ เพื่อเอาความนิยมเหล่านั้นนะ นำประโยชน์กลับมาสู่ประเทศไทย มันก็จะเป็นเหมือนเราเหวี่ยงเป็นบูแรงออกไปแล้วกลับมาที่ประเทศไทย สร้างประโยชน์ประเทศไทยนั่นคือผลลัพธ์สำคัญที่สุดที่เราต้องการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศในต่างประเทศขึ้นกลับมาสู่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้นะเรามาดูด้วยตาเราเองทีนี้ทั้งทริปนี้ก็มีทั้งการกีฬาประเทศไทย มีทั้งกระทรวงแรงงานเนี่ยมาแพ็กรวมกันเหมือนเป็นทีมไทยแลนด์นะครับทางกระทรวงต่างประเทศก็ส่ง กงสุลไทยในแวนคูเวอร์นะมาช่วยสนับสนุนครับสมาคมวัฒนธรรมไทยในแคลการีก็มาร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกัน สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแบบว่าเป็นทีมไทยแลนด์มาช่วยโปรโมทเอกลักษณ์มวยไทยในต่างประเทศ สร้างความนิยมแล้วความนิยมนั้นกลับคืนกับประโยชน์มาสู่ประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นผลลัพธ์แล้วก็เป้าประสงค์ที่ทางคณะอนุกรรมการ อุตสาหกรรมด้านกีฬาเนี่ยต้องการเห็นนะครับ แล้วก็เชื่อว่า รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ย ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็อยากที่จะให้ภาพนี้เกิดขึ้นครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เรานำเอกลักษณ์ ของไทยเนี่ยเอามาเผยแพร่ที่นี่ครับขอบคุณครับ
They're, they're, they're on but they do a group, we do it like a, we do like
ไม่ต้องเอากลางว่าวัด
ไม่ตกลงมาไหมล่ะตกลงมาไหมล่ะ
Next yoga.
I don't know where to go.
That lead hand up like this, and I can either elbow off the center, uh, one knee, okay? And then sometimes paddle or walk at him, okay? I hit that elbow off the center, okay?
โครงการที่แคนาดานี่เป็นยังไงที่มาที่ไป
ครับผมสำหรับโครงการที่แคนาดาครั้งนี้นะครับเราจะเริ่มที่การตรวจค่ายมวยนะครับซึ่งเราจะตรวจทั้งหมดสิบค่ายด้วยกันนะครับซึ่ง ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่เรามาดูแล้วถือว่าเป็นได้ตามมาตรฐานที่เรานะครับกำหนดไว้ก็คือมาตรฐาน S นะครับที่เราเข้า คณะกรรมการกีฬาคณะกรรมการกีฬามวยไว้นะครับ สำหรับ นอกเหนือจากการตรวจค่ายมวยแล้วนะครับทางกระทรวงแรงงานก็ได้มาร่วมกันกับทางกกทนะครับร่วมกันในการที่จะ ทดสอบฝีมือแรงงานนะครับซึ่งตอนนี้วันนี้นะครับก็ได้มีการทดสอบไปนะครับอยู่ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจครับ ผ่านหมดทุกคนซึ่งก็จะได้รับไปในวัน master class ในวันพรุ่งนี้กัน แล้วต่อไปก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของในวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นในเรื่องของการจัด master class ซึ่งเรานำนำนักมวยดังๆนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยมมาทำการทดสอบ สอนเทคนิคให้กับผู้ที่สนใจนะครับนักมวยหรือผู้ที่เรียนมวยในภูมิภาคนี้ในแคนาดานี้นะครับเข้ามาเพื่อที่จะ เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการที่จะ ไปใช้ในการต่อสู้เรื่องของการต่อยมวยการป้องกันตัวหรือสิ่งต่างๆนะครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับค่ายมวยแล้วก็ผู้ที่ผ่านใบแรงงานนะครับในวันนั้นด้วยครับ
You can you can tell.
Uh, and uh, ask me, tell me again.
Yeah. Yeah. Uh, how popular Muay Thai in in
Yeah.
in Canada and Calgary now? And uh, what do you think that uh, how why do you you choose Muay Thai to and how what Muay Thai give you?
Yeah. Okay. Yeah, Muay Thai is really growing. It's a, it's a very uh, big sport in Canada now. It's growing more and more. It's getting more popular. As you can see, uh, you know, our gym's bumping all the time. Uh, right now, I think we have maybe sixty students in here. And uh, so it's getting more and more popular. Um, we're thankful for the promotions around that have put local fight cards on, and then the international promotions as well, like One Championship, R W S, and the likes of these. Um, it's been really good. Hopefully we continue in this way. I think Muay Thai is the pinnacle of combat stand-up sports. So uh, I'm happy to be a part of it. It's given me a, a livelihood. Uh, I've, I've been able to make uh, money doing it, and I fight professionally. So this has been a, a, an amazing journey. And, you know, I, I wanna teach many, many students um, the art of Muay Thai, the art of eight limbs, uh, because I think it's just, uh, it's, a, it's an incredible sport, and it can teach you so much inside and outside of the ring. I like all combat sports, but I believe that Muay Thai is the most pure and, uh, highest form of striking, um, over kickboxing, over M M A. We have kickboxers in here, and we have, uh, M M A athletes as well, but, uh, Muay Thai is the priority, uh, because I, I truly believe that it is, uh, the pinnacle of stand-up combat sports. Yeah, we have, uh, we have a lot of up-and-comers. We have fifteen professionals, uh, in M M A. We have five, uh, professional Muay Thai. We have about twenty-five amateur Muay Thai fighters. So there's a lot of potential in this gym, and I'm looking forward to seeing the, the future coming out of this gym and making it to the One Championship stage.
But then January again, everybody is excited again to lose the weight. Yeah, <laughs> exactly. Everybody's inside more, so then that's when they're gonna be, you know, training more.
เราเราเรียนอยู่อยู่แคนาดาเราเราไปใช้
ในฐานะประธานใหญ่ของ
ครับ
โครงการ รถโชว์มวยไทยที่มาแคนาดาครั้งนี้นี่ อยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์แล้วก็ตลอดจน รายละเอียดของงาน
ครับผมก็ก็วันนี้ก็งานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่เราจะจัด master class มวยไทยพรุ่งนี้ นะครับ ที่จะมีต้องบอกว่า master หรือว่า celebrity celebrity นักมวยเช่นแสนชัยนะครับ คนหนึ่งในสามคนเนี่ยที่จะมา แสดงแล้วก็สอนนะครับให้กับ ผู้ที่สนใจมวยไทยก็ สามถึงสี่ร้อย คนแล้วที่ได้สมัครเข้ามา แต่ในการเดินทางมาครั้งนี้ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะครับซึ่งก็คือพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็เราก็ได้เดินทางมาตรวจค่ายมวย แล้วก็ ให้ certificate ที่แสดงถึงมาตรฐานของค่ายมวยเขาว่าได้มาตรฐานอย่างที่เราต้องการ ซึ่งไม่ไม่ว่าจะเป็นขนาดก็ดี ความสะอาดก็ดี ความเป็นมืออาชีพก็ดีนะครับที่นี่ชื่อว่าชื่อว่า Smandish ก็ได้คุยกับเขา ทางตัวเจ้าของเขาก็บอกว่า เขาเคยอยู่อีกแห่งหนึ่งรวมกับมวยสากล นะครับแชร์แชร์กันแล้วก็เปิดสอน แต่สอนสอนได้ไม่นานมวยไทย คือว่านักมวยเยอะมากคนสนใจเยอะมากมาเรียนเยอะมากนะครับมาสมัครเป็น member จนที่นั่นรับไม่ไหวเขาก็เลยแยกมาตรงนี้แล้วเปิดเอง ซึ่ง ขณะนี้เขามี ต้องบอกว่าสมาชิกหรือว่าลูกศิษย์เกิน สามร้อย คนแล้วนะครับแล้วทุกคนก็จ่ายค่าเล่าเรียนเป็นรายเดือนครับเห็นบอกว่าเดือนละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับที่จะมาเรียนที่นี่นะครับแล้วก็มี master แล้วมีต้องบอกว่า private class อีกนะที่สอนเดี่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่แสดงให้เห็นก็คือว่ามวยไทยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับคืออย่างที่บอกว่าเขาอยู่อีกแห่งหนึ่งเนี่ย เอ่อถัดไป สามสี่ บล็อกเนี่ยนะครับได้ไม่นานนะครับจนที่ไม่พอแล้วเขาเดิมแชร์กับมวยสากลเขาเขาแยกออกมาแล้วแล้วมาตั้งเองแล้วแป๊บเดียวยิมเขาก็เต็มนี่กำลังบอกว่า นี่เพิ่งจะขยายตอนแรกมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวทีนี้เพิ่มอีกฝั่งหนึ่งเป็นสองฝั่งแล้วก็กำลังจะเต็มอีกแล้วนะครับแล้วอาจจะต้องขยายต่อไปอีกนะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่ามวยไทยของเราเนี่ย โด่งดังแค่ไหนในแคนาดาเมืองนี้ก็คือคาลการีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมอย่างที่เรากำลังจะจัดเนี่ยก็เชื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ที่มาเรียนผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาเข้าคลาสเนี่ยจะได้ นะมีแรงบันดาลใจเพิ่มที่จะเรียนมวยไทยแล้วแน่นอนเมื่อเรียนมวยไทยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องอยากไปเมืองไทยนะครับไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไปเรียนมวยไทยต่อที่ประเทศไทยนะสิ่งเหล่านี้ก็จะตามมานี่ก็คือประโยชน์ที่เราจะได้จากตรงนี้ครับ